นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับเรื่องวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Web3 The Insight You Need from Harvard Business Review ของ Harvard Business Review สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ในชีวิตประจำวันก็คือเรามีตั้งแต่เว็บ 1 2 และ 3 การเรามีเว็บ 1 และ 2 มาก่อนนั่นก็หมายความว่าเรามีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากในยุคปัจจุบันนี้สมัยก่อนเราจะส่งต่อข้อมูลกันก็ต้องเป็น Server to Server หรือว่า Server to Peer แต่ตอนนี้มันเป็นเว็บ 3 แล้วนั่นหมายความว่าเรากำลังส่งต่อแบบ Peer to Peer P2P นั้นคือการที่เราส่งต่อแบบบล็อกเชนแน่นอนว่าการที่เราได้ยินคำว่า Peer to Peer นี้และเราจะได้ยินบ่อยครั้งกับคนที่เขาคุ้นเคยกับเขา BitTorrent BitTorrent ก็คือเว็บที่เราสามารถที่จะโหลดโปรแกรมโหลดหนังโหลดเพลงแน่นอนมันผิดกฎหมายและมันไม่ถูกลิขสิทธิ์แต่ตอนนี้ที่ถูกปรับตัวเรียบร้อยกลายเป็นเว็บสตรีมมิ่ง Netflix Disney Plus หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นรวมไปถึง Spotify Apple Music สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนไปในสู่ในยุคของการที่เราติดต่อสื่อสารผ่าน P2P มากขึ้นในโลกอนาคตนี้ผมก็มีความคิดว่าการที่เราจะหาสิ่งต่างๆความบันเทิงเสพสื่อหรืออะไรก็ตามแต่เราจะไม่ได้หาจากเซิร์ฟเวอร์อีกต่อไปมันจะเป็นการที่เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงว่าทุกคนจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองเราจะมีเซิร์ฟเวอร์ด้วยกันของเราอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตมือถือรวมไปถึงคอมพิวเตอร์ของเราที่มันจะนำไปซึ่งฐานข้อมูล Database ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งจริงๆแล้วการที่เราจะเชื่อมต่อ peer to peer นี้หรือ P2P มันก็จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อแบบไร้ที่ติแล้วมันก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างแนบสนิทจริงๆเหมือนว่าจริงๆแล้วเราก็ศึกษาเรื่องนี้มานานมากพอสมควรผ่านเว็บบิตผ่านเทคโนโลยีต่างๆซึ่งเว็บ3นี้สามารถจะแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนั่นคือความรวดเร็วยิ่งความรวดเร็วมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีความรู้สึกว่ามัน seamless หรือมันขาดการที่มันรู้สึกเป็นความตะกุกตะกักของความคิดของเรานั่นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเว็บ3หรือเว็บที่ไม่มีศูนย์กลางข้อมูลเป็นของตัวเองทั้งหมดเพราะว่าอนาคตนี้กำลังจะมาย้ำเตือนเราว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นศูนย์กลางอีกต่อไปไม่มีอะไรที่มันจะมาดึงรั้งเราว่าให้เราทำสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเคยทำอะไรที่เราเคยทำนี้เราจะถูกล้างบางหมดเลยอะไรที่เราเคยเป็นนี้มันก็จะเป็นแค่อดีตของช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นไม่มีอะไรที่จะดึงรั้งเราได้อีกต่อไป นี่คือภาพของอนาคต นี่คือภาพของบล็อกเชน อันนี้คือภาพของสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้เรื่องของ AI อย่างมานานนับหลายปีแล้ว แน่นอนว่าจริงๆแล้วอนาคตนี้เป็นสิ่งที่ใกล้กันกับที่เราจะนึกตรึกไว้อีก และมันก็จะกลืนกินอาชีพหลายๆอาชีพ แถมมันก็จะสามารถตัดตัวกลางไปได้เยอะมากๆ คำว่าตัวกลางนี้ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ middleman หรืออะไรก็ตาม มันก็จะเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราจะไม่ได้ใช้มันอีกต่อไป เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าความเป็นไร้ศูนย์กลาง เราจะเชื่อมต่อซึ่งกันและกันผ่านบุคคล และบุคคลนี้แหละมีความเป็นเซิร์ฟเวอร์ มีความเป็น centralized ของตัวเอง ซึ่งมันก็คือ decentralized ของระบบนั่นเอง กระดูกสันหลังของคำว่า decentralized ก็คือการสร้างเว็บ 3 นี่เอง ผมคิดว่าการที่เราจะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ โอกาสที่ระบบจะล่มนี้โอกาสแทบจะเป็นศูนย์เลย นั่นหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันพยายามเชื่อมต่อด้วยตัวของมันเอง ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งอินเทอร์เน็ตนี้มันก็จะสามารถเชื่อมต่อจากบุคคลอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วสมัยก่อนเราก็ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็จะ ping มา เพื่อจะเป็นการตอบสนองว่าโอเคมีคนเรียกไป แต่ถ้าเกิดสมมติมันเป็น decentralized ปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่จำเป็นต้อง ping ไปที่ไหน มันก็คือเว็บสู่เว็บ เว็บ 3 ก็คือ decentralized ในสิ่งที่คนนั้นกำลังเชื่อมต่อซึ่งกันและกันเอง ซึ่งคนที่มันเชื่อมต่อซึ่งกันและกัน ก็จึงเป็นเหตุผลว่าความเบาความสบาย การที่เราไม่จำเป็นต้องสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ที่มันใหญ่ๆ สามารถเขียนบนเว็บที่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่อะไรมากมาย นั่นก็จึงเป็นโอกาสของบล็อกเชน โอกาสของคริปโต โอกาสของการตัด middleman ต่างๆ ต่อไปได้จริง สิ่งนั้นผมเชื่อว่ามันเป็นตัวเน้นย้ำว่าเรากำลังลดการพึ่งพาประชากรมากมาย ลดการพึ่งพาบุคคลที่จะมาช่วยทำงาน เมื่อเราไม่มีคนที่มาช่วยเหลือตรงนี้ เราก็จำเป็นจะต้องสร้างระบบให้ดี การเขียนโค้ดจึงจำเป็น การทำให้มันโปร่งใสก็จึงเป็นทางออกที่สำคัญมากๆของยุคสมัยนี้เหมือนกัน และอนาคตอันใกล้นี้ผมคิดว่ามันก็จึงเป็นโอกาสของคนที่มีไอเดียต่างๆ ที่เห็นว่าผู้มาก่อนการนี้มีความหมายอย่างไร และมันก็ทำให้ผมทึ่งมากๆว่า Web3 หรือ Web3 นี้ทำให้มัน smooth และ seamless ได้อย่างแท้จริง ยังไงแล้วก็ตามมันก็จึงเป็นอนาคตที่เราต้องเผชิญอยู่แล้ว ซึ่งหลีกเลี่ยงไปไม่ได้ เราแค่น้อมนำว่า มาใช้ Web3 เรามาใช้แอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์ดีกว่า และแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์นี้ มันยิ่งกว่าสมัยก่อน มันเหมือนเราสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์ได้เลย ไม่จำเป็นต้องเปิดผ่านระบบปฏิบัติการ Operating System ใดๆ จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราเริ่มมีการเจาะข้อมูลในระบบจากผู้ที่ไม่หวังดี นั่นก็คือแฮกเกอร์ ผมคิดว่า Web3 เนี่ยโอกาสที่แฮกก็จะมีโอกาสพอสมควร แต่ไม่ได้มากมายเท่ากับการที่เรามีเซิร์ฟเวอร์ เพราะ Web3 นี้กำลังสร้างอยู่บนสิ่งที่เอาจริงมันเหมือนมันไม่มีอยู่จริง พอมันไม่มีอยู่จริงปุ๊บเราจะแทบจะไปหาโค้ดหรือหาอะไรแทบไม่ได้เลย คนคนหนึ่งถูกเก็บเอาไว้ และเขาเก็บเอาไว้อย่างมิดชิด มันเหมือนกับรหัสของ Crypto Wallet เราไม่จำเป็นต้องไปบอกใคร ทุกคนจะรู้ Public Address ของเรา แต่เขาจะไม่รู้ Private Key หรือว่า Seed Phrase ของเรา นั่นจะเป็นเหตุผลว่าเราก็จะไม่ต้องหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องนิยมใช้ Web3 กันมากขึ้น อนาคตมี Web 4 Web 5 ผมคิดว่าสิ่งที่มันจะลดขนาดลงก็คือ เว็บอาจจะมีขนาดที่เล็กหรือว่าอาจจะตั้งอยู่บนคลาวด์รวมไปถึงอาจจะไม่มีตัวตนอยู่จริง นั่นก็จะเป็นเหตุผลว่ามันแค่เป็นโค้ดเท่านั้นเอง โค้ดทั้งหมดกำลังสร้างทุกสิ่งทุกอย่างกำลังสร้างระบบให้มันเสถียรและมั่นคง โดยที่ปราศจากเซิร์ฟเวอร์ที่มารองรับใดๆเลย โอกาสจะล่มเป็นศูนย์ โอกาสแฮกเกอร์ถ้าจะเป็นศูนย์ นั่นเป็นความหวังมนุษย์ทุกๆคนว่าเรากำลังมีเว็บ 3 ที่ล้ำสมัยที่เป็นเทคโนโลยีที่ไปสู่อนาคตอย่างแท้จริง ซึ่งมันกำลังจะสร้างให้เรารู้ว่าการโหลดหน้าเว็บแบบเสี้ยววินาทีในแค่อึดใจเดียวมีอยู่จริง มันจึงเป็นตัวแก้ปัญหาได้อย่างชาญฉลาด แถมเว็บไซต์เหล่านี้ประมวลผลอย่างรวดเร็วขึ้นเยอะมาก ผมรู้สึกประทับใจมากตอนที่ผมได้เข้าเว็บ3แล้วก็ได้เห็นว่าแอปพลิเคชันที่เรากำลังเชื่อมต่อกับ Crypto Wallet มันน่าทึ่งจริงๆ เหมือนประมาณว่าเราแค่ Connect กัน มัน detect ว่าเรามี extension อะไรบ้างในเว็บเบราว์เซอร์ของเรา แล้วมันก็กด Connect ได้เลยอย่าง smooth และราบรื่นจริงๆ เหมือนประมาณว่าจริงๆแล้ว Web3 มันไม่ได้เป็นแค่ Crypto Wallet แต่เรานิยมใช้ใน Crypto Wallet ในวันนี้ เพราะว่าเรากำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างให้มัน Decentralized DEX หรือว่า Decentralized Exchange ต่างๆ ก็สามารถที่จะสร้างบน Web3 ได้เหมือนกัน รวมไปถึงเว็บไซต์ที่เป็น DeFi Decentralized Finance ก็สร้างจากบน Web3 อีกเช่นกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่า Centralized อาจจะเจ็บหนักหรือจุกเลยด้วยซ้ำในช่วงนี้ คุณอาจจะเทรดบน Decentralized มากกว่าที่เป็น Centralized แล้วในวันนี้ ซึ่งบริษัทเอกชนอาจจะต้องปรับตัวว่า เฮ้ย การที่เราไม่มีศูนย์กลางอย่างแท้จริงเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไร มันทำให้เราเรียนรู้ว่าไม่มีใครสามารถแฮ็กระบบเราได้ เว้นเสียว่ามันจะเกิดจากการ phishing attack scam phishing หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาพยายามจะให้เราเนี่ยคลิกลิงก์ login connect wallet แบบ Web3 ที่มันเป็น scammer หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนั่นก็จึงเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราแค่เรียนรู้ต่อไป เข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังเข้าเว็บไซต์นี้ มันมีความน่าเชื่อถือ มันไม่มีความน่าเชื่อถืออย่างไร เมื่อมันไม่มีความน่าเชื่อถือเราก็แค่ออกมัน ออกจากสิ่งเหล่านั้นไป ออกห่างจากเว็บพวกนั้นเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ระบบบล็อกเชนหรือระบบเว็บ 3 ล้วนมีที่มาจากการที่เราต้องการลดตัวกลางหรือ middleman เมื่อเราพยายามลดตัวกลางลง เราก็แค่พยายามทำให้มันดีขึ้น โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เรากำลังลดตัวกลางไปมากน้อยเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าโบรกเกอร์ ซื้อขายหุ้น รวมไปถึงเดี๋ยวนี้ผมพยายามศึกษาคริปโตมากขึ้น ใน Centralized หรือ Decentralized ไม่มีตัวกลางอีกต่อไป คือคนที่พัฒนาระบบกับคนที่เขาดูแลระบบแทบจะไม่มีเลย มีแต่คนเขียนโค้ดเท่านั้น นักพัฒนาคือคนเขียนโค้ด ผู้ดูแลระบบก็คือคนเขียนโค้ด ทุกคนคือคนเขียนโค้ดกันทั้งนั้นเลย ผมมีความคิดว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะมีเบื้องหลังว่ามีคนพัฒนาระบบต่างๆมากมาย แต่แน่นอนเราจะไม่เชื่อมต่อผู้คนอีกแล้ว เรากำลังเชื่อมต่อกับ AI กับบอท ความเป็น human เนี่ยมันก็จะน้อยลงมากๆในยุคอนาคต และมันอนาคตอันใกล้นี้ไม่ใช่ไกลเลย สิ่งที่เราต้องปรับตัวก็คือ เราต้องรู้ว่างานที่เราทำสิ่งที่เราเป็น มันสะท้อนอะไรให้สิ่งที่เรากำลังคิดต่อไปได้บ้าง เรากำลังอยู่บนยุคที่เราไม่มีผู้คนที่จะมาตอบเรา เรากำลังตัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเสริมสร้างบางสิ่งบางอย่างให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น Web3 หรือ Web3 กำลังจะมากลืนกินเว็บ 1 และเว็บ 2 ต่อไป เราจะมีเซิร์ฟเวอร์และเราจะรวดเร็วกว่าเดิมอย่างมหาศาลเลย ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ